สนุกสนุกเลยครับใส่ให้สนุกสนุกเลยครับไม่ต้องเด็กๆให้ไปเลยหนมเราเยอะ เฮ้ยน้อยติดไอ้น้อยสติ๊กเกอร์ไปไหนวะ ไปเรียกมันเด้
น้อยไปบ้านนู้นแล้ว
ไม่แล้วมันทำไว้ไหนอะที่บอกให้ติดไว้วันสุดท้ายอะ
ตอนแรกมันเขียนผิดนี่มันบอกวันที่10ไม่จ่ายวันที่10อะไร
อัญชัน แล้วสรุปเสร็จยังไง
ไม่รู้มันปริ้นใหม่หรือเปล่า
อัญชัน ไปดูได้น้อยปิ้นไว้แบบว่าแจกวันที่ศุกร์วันสุดท้ายแล้วนะเหลือที่หน้าวันศุกร์เนี่ยครบ ใช่ไหมมันเขียนว่าไง
แจกไม่ใช่ไงมันก็บอกว่า
แล้วเป็นวันนี้มันวันที่อะไหรอ่ะเขียนว่าอะไร
มันบอกว่าวันที่ศุกร์วันศุกร์ที่10หยุดแจกวันศุกร์ที่10เรายังแจกอยู่ มันพิมพ์ผิด
ต้องเขียนว่าแจกถึง วันศุกร์ที่10แจกวันสุดท้าย
ใช่มันต้องพิมพ์อย่างนั้นแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ปากบอกเอา เฮ้ยพวกมึงบอกกันเลยนะเดี๋ยวกูยืนประกาศให้มา วันศุกร์ที่10เนี่ยที่ถึงเนี่ยแจกวันสุดท้ายนะครับ พรุ่งนี้ มาเลินวันสุดท้ายนะจ๊ะ
ไม่เจอกันแล้วนะคะ
อย่าว่ากันนะ8 อาทิตย์แล้วนะขอพักบ้างนะจ๊ะ พี่นะพี่อย่าว่านะวันนี้เต็มที่เลยป้า วันนี้มีพะแนงหมู มีอร่อยเยอะๆวันนี้วนได้เลย
อร่อย
ขาหมูไม่ได้ทำโอ้โหขาหมูไม่ต้องทำทั้งวันอีกวันพี่ วันนี้เยอะขนมเต็มนะฮะพี่จัดหนมให้หลานๆเลยหนมเยอะ เอาเลยพี่ ถ้าจะเอาเกินคนละ2 กล่องวนนี่นะฮะจะวนกี่เที่ยวไม่ว่าแต่ต้องให้ วนแต่ต้องวนเพราะว่าถ้าขอ3แล้วมันคนอื่นไม่ได้นะ จะเอา6 กล่องก็วง3 รอบไม่ว่ากัน
แม่งไปเล่นของพวกเรา
วันศุกร์ก็หมดแล้วเดาด้วยว่ามันแต่ทำมานี่เท่าไหร่วันศุกร์ก็หมด <laughs> วันนั้นเอาอะไรไม่ผมเหรอ เดี๋ยวนะ ขนมเต็มเลยฮะเอาเลยฮะ นี่ฮะมีฮะมีแจกกัน มีแจกด้วยนี่แจกด้วยนี่ฮะพี่เปิ้ลมาแจก
กลับก่อนนะคะ
นะพี่ ป้าจะเอาอีกวนได้นะวันนี้ของเยอะแต่ขอวนอย่างเดียว วันนี้เยอะวันนี้เยอะข้าวร่วม700กว่ากล่องนะ ขนมมีเต็มนะฮะดูขนมฮะ ขนมแจกกันเพลินเลยฮะขนมเยอะ นี่ถุงอะไรพร ถุงอะไรเนี่ยอ๋อถุงผ้า เลือกเลยฮะเลือกฮะ แต่ถ้ามีเด็กให้ไป
ให้เจริญเจริญ
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะป้าเอาเลยฮะอยู่
แต่ฝนตกนะโหสนุกยืนลุ้น
ผมมันเอาทำมาแปะที่เจอฝนวันเดียวถือว่าโชคดีฮะ
สนุกมากเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับพี่ ขนมนะป้าไปเอาขนมเลย กับข้าวมันมีเยอะให้เลือกครับเอาเลยครับ